ยาแก้ไอที่ผสมกับโคเดอีน ประเภทที่ สี่ เป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ หนึ่ง หรือประเภทที่ สอง เช่นอะซิติกแอนไฮไดรด์และอะซิทิลคลอไรด์นะครับ ประเภทที่ ห้า ให้โทษที่มีได้อยู่ในประเภทที่ หนึ่ง จนถึงประเภทที่ สี่ นะครับ เช่น กัญชา พืชกระท่อม และเห็ดขี้ควายครับผม
ส่วนประเภทต่อไปนะฮะเป็นประเภทสารเสพติดแบ่งตามองค์กรอนามัยโลกมีทั้งหมด เก้า ประเภทนะฮะประเภทแรกก็คือประเภทฝิ่นได้แก่ฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนเพทิเพทิดีนครับผมประเภทที่สองฮะเป็นประเภทยาบาร์บิทูเรตได้แก่เซโคบาร์บิตัลและก็อะโมบาฮะ ประเภทที่สามนะฮะประเภทแอลกอฮอล์ประเภทนี้นะฮะเป็นประเภทที่เราพบเห็นกันได้ทุกวันนี้นะฮะก็ เป็นเหล้าเบียร์วิสกี้หรือที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็เป็นเจลแอลกอฮอล์เพื่อล้างมือฆ่าเชื้อโรคครับผม ประเภทต่อไปประเภทแอมเฟตามีน ประเภทโคเคน ประเภทกัญชานะจะเป็นพวกใบกัญชายางกัญชา ประเภทหลอนประสาทก็จะเป็นเห็ดมึนเมาบางชนิดนะฮะแล้วก็ประเภทอื่นๆที่นอกเหนือจากแปดประเภทนี้ฮะ จะเป็นพวกสารระเหยเช่นทินเนอร์ครับผม
ต่อไปนะคะเป็นโทษต่อร่างกายตนเองค่ะ ข้อที่หนึ่งทำลายระบบประสาท ข้อที่สองเสียบุคลิกภาพและขาดสติค่ะ ข้อที่สามร่างกายซูบซีดและอ่อนเพลีย ข้อที่สี่นะคะพิษของยาเนี่ยจะทำลายระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย และข้อสุดท้ายค่ะ การควบคุมทางกล้ามเนื้อและและระบบประสาทนะคะอ่อนลงค่ะ